ชาวบางบานชาวเสนา
เป็นไง
ที่มาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเฉลิมชัย
หัวหน้าเราก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันเป็นไง อ่ะเฮ้ยเป็นไงเป็นไง
และโดยเฉพาะช่วงนี้ชี้แนะ ท่านผู้ชมนะฮะขอบอกเลย โดยเฉพาะเฉลิมชัยมาลัยนาคควงทวงฝนตกนะครับท่านผู้ชม
เออ
ฝนตกยังไม่เปียก
อ้าวไปควงที่ไหนเข้าล่ะ
ควงใต้ถุนศาลา
โอ้ยไอ้หน้ามืด สำหรับไม่รักแฟนผู้ชมที่จะอยู่ด้านหน้านะ
ครับผม
ท่านไม่ต้องระแวงไม่ต้องระวังว่าเอ๊ะหอกจะกระเด็นไปใส่ท่านผู้ชมไหม
แน่
ไม่ครับท่านงานที่แล้วคนดูเพิ่งเย็บไปแปดเข็ม
โอ้โห มึงให้พูดให้แม่เขาเสียว
ไปเว้ยตามเสด็จ